นมัสการค่ะปู่ค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ โอ้ แนวทางข้ามโขงเด้อค่ะ งวดนี้ รอบนี้ สายวิ่งสายรูด เปิ้นนะ <laughs> วิ่งรูด 3 3 มาเนาะค่ะปู่ 3 บ่หนีไปไสเนาะค่ะปู่เนาะ โอ้ย
บ่มา บ่ไป
<laughs> แอดเขียนผิด เขียนผิดนะคะ
30 เลย
83 บ่แม่น 38 83 เขียนผิดสลับกันนะ
มันออก 30 เลย
<laughs>
ในสูตรมีอยู่ ตัดถิ่ม ว่ามันบ่มาศูนย์
มาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
นี่ชุดนี้มันจะมาศูนย์เนี่ย
อันนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ย แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงเนาะค่ะ งวดที่แล้ว 83 74 30 สามตัว 430 สองตัวล่าง 74 เนาะค่ะ ชุดวินปู่ก็มีเบิดสุดตัวเนาะค่ะ 04 37 9 เนาะค่ะ มาครบหมด วิ่งรูด 3 เนาะค่ะ มา 3 มาเป็นหลัก 10 บนเนาะค่ะ แล้วก็สามตัว มีผู้เอาได้บ่ติค่ะปู่ เพิ่นเอาไปจับเอาบ่หรือจั่งใด
เขาจับเอาเขาเอง เขาได้หลายบาทอยู่ เขาโอนมาให้ 1,000 กว่าบาท
โอ้ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด เพิ่นคือจับเป็นแท้ ปาด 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 ปาด
ได้สองสามรายแล้วหมู่บ้าน
บ่ โอ้
บอกตัว บ่มักอันก็ของจับไว้ก็จับของก็ได้นะ จับใส่ความฝันคนติ
จับใส่ความฝัน
หมู่เฮา เออ หมู่เฮาหายไปจั่งซี้ เขาถือความฝัน เขาก็จับใส่ความฝันเขานะ
อ๋อ เพิ่นตีใส่กันเนาะ
มันถือความฝันมันก็จับเอาหั่นเด้อ
ศูนย์ช่วงนี้ มื้อนี้ก็สิบ่มีศูนย์อีกอยู่บ่ค่ะปู่
กูว่ามีแล้วศูนย์ จักว่าศูนย์ใด
เนาะ ศูนย์หยัง
08 04 นี่บ่
ลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็เข้าเลขวิ่งเนาะค่ะ คันแม่นเลขหลักร้อยเป็น 4 เนาะค่ะปู่เนาะ โอ้ย เขาเจ้าคือสิได้จับเป็นเอาอยู่ดอก 74 อ่ะ ก็ถือว่า บางครั้งปู่จับบ่ อาจสิจับบ่ได้ก็จับเอาในเลขวินของปู่ก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะ ก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าเจ็ดงวดแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่ ที่ปู่จับให้ถืกนี่ หนึ่งงวด สองงวด งวดที่ผ่านมางั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 4 กุมภานี่ เนี่ย เข้าบนเข้าล่างเนี่ย 2 กุมภาก็เข้าที่ 8558 เป็นตัวกลับนะคะ แล้วก็ 30 มกรานี่ก็เข้า 07 นะคะ 7007 นะ 28มกรากับเขา93 26มกรากับเขา90เขาติดต่อกันหลายงวดแล้วดิ นับได้7งวด เลขวิ่งรูดนี่ค่ะ1งวด2งวด3งวด4งวด4 งวด
0 กับ 7
5งวด 5งวด6งวดนะ จับคู่เข้า7งวด อะ จับคู่เข้าติดติด7งวด
แรงมา
เอามานี่ ตามตอนเนาะค่ะปู่
สาธุสาธุ
จ้ะอ่ะขอไอ้เขียนก่อนหัวข้อเนาะค่ะ
อัดหรือยังอ่ะ
อัดแล้วจ้า ปู่อันนั้นฝันดีบ่จ้ามื้อนี้
ฝันดียังว่าฝันว่าผู้เฒ่า มาเอิ้นว่าได้แต่เก้าตัวเดียวเสียยังใส่ว่า
ห่วย <laughs> ได้เก้าตัวเดียวยังใส่
เออ กูคิดอยู่ผู้เดียวว่าเอา0กับ4ซะแล้วผีก็4แล้วตายก็0บ่คิดตอนนี้แล้ว
อืม มื้อนี้วันที่9 69 969มื้อนี้คือวันดีเด้อค่ะปู่
อืม ลม
แม่นบ่
ลมคือฝนสิตกนี่วื้อวื้ออยู่นี่
ฝนโอ้
มักแปลกมันนี่วะ
อ๋อมันก็ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะปู่
0
มันบ่คือเก่าฝนมามันก็มาเร็วคือว่านั่นล่ะ
3 2 3
สายวิน
เฮ็ดตัวเก่าน่ะเฮ็ดนี่
วินตัวใดแหน่จ้ะปู่
นี่ก็ตก เก่ามันเพิ่มแต่8ตัวเดียวเอง
มีหยังแหน่จ้ะ
0 2 3 4 8
02348จ้ะ
ก็วิ่ง4กับ8สองตัวรูด
02348วิ่งรูดค่ะปู่
4กับ8
วิ่งรูดนะคะมี4กับ8จ้ะ
0กูจะเอามาใส่หลักร้อย0กับ7นี่น้อยนะ
หลักร้อยตัวไหนปู่
0กับ7นี่ว่า
0กับ7เอา จัดให้ครบ มาครบมาครบ นี่กัน ไม่จิกออกไปใส่
มาต่อกันล่ะไอ้สี่หางตอนนั้นเลขสามตัว
เดี๋ยวเด้อค่ะขีดเส้นใต้กัน วิ่งรูด4กับ8เน้นตัวไหนค่ะปู
กูมักแปดกว่าสี่
มัก8หลักร้อยค่ะปู
หลักร้อยมักศูนย์เจ็ดรอง
มัก0นะคะปูเน้นที่0เด้อหลักร้อย7รอง
084 094
มันนี้3ตัวจะปู
084
084ค่ะ
094
094ค่ะ
783
783ค่ะ
724พ่อสองสี่หางนี่ละ
724ค่ะ
มักเลขติดศูนย์สองหาง
เอามานี้ จับคู่2ตัวค่ะปู
26
26ค่ะ
24
24ค่ะ
84 83
84 83ค่ะ
80 87
80 87ค่ะ
73 63
73 63ค่ะ
93 94
93 94ค่ะ
76 40
76 40ค่ะ
เน้น ลักแปดเน้น 84 83
เน้น84 83ค่ะ
ลักสองเน้น26 24
26 24ค่ะ
ลักเก้าก็เน้นอยู่93 94
93 94ค่ะ
96ตัวนั่นนะแต่ตัวมักส่วนตัวนี่คือ84กับ24
84และ24จ้ะ
94สามหางนี่
สามหาง94อ่ะสามตัวเน้นตัวใดก่อนค่ะปูเลข3ตัว
นั่นล่ะเน้นที่บอกไปนั่นล่ะ
084บ่094บ่
เน้นเลขติดศูนย์สองหางอ่ะ
อ๋อสามตัวบนนี่เน้นเลข ติด0 084 094เนาะค่ะปู
17นี่เป็นตัวรอง
ปูบัดเนียนความฝันนี่เพิ่นว่ามีเก้าตัวเดียวเอาหยังใส่บัดนี้
ปูว่ามันจะออก บ่09อ่ะ04สองตัวนี่ล่ะ
<coughs>
เพราะว่าสีผีกับตายกับศูนย์แล้ว สีกับสี่อยู่แล้วผี
ความฝันเนาะ
เก้าตัวเดียวมันก็04 09นี่นั่นแหละ
ความฝันเพิ่นว่าจังใดก็เพิ่นว่า ไปแยก
มีเก้าตัวเดียวเอาหยังใส่ไปเลย
กะสั้นกะ เพิ่นไปแย่ผู้ใดไปแย่ไข่มดแดงสองข้างบ่ครับปู่
ผู้เฒ่ายังว่าผู้เฒ่า
คนนี้บ่
แดงสองห้างไข่เต็ม
ตีตาม
ฝันว่าเขาแง่ไข่มดแดงก่อนจะมาฝันว่าเขาเอิ้นบอก
เก้าแต่เอาหยังใส่
ศูนย์คือเก่าเหรอ
คันซั่นตี09เนาะปู่เนาะ
409 40แล้วก็90เท่านั้นเลข40มันมีก็เอา04ใส่
จ้ะ
409สอง
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายกับปู่
ผู้หญิงแล้วมาเอิ้นบอกอ่ะ
มีเก้าตัวเดียวหยังใส่กับศูนย์ใส่09เนาะค่ะเอ้าไผมักศูนย์
949ยังว่า
ไผมัก04ก็เอาใส่เนาะ
เท่านั้นแหละ04 09นั่นแหละ49มันก็มีแล้วในคนนั้น
จ้ะ40ก็มีแล้ว
เออเอา09
40มีตามความฝัน
990เลย
จ้ะเพิ่นห้องมองสี่เก้าอย่าลืมกลับหัวหกอยู่บ่ปู่
บางทีมันสิออก990ไปจังซี่บ่
<laughs> ออกตรงๆรถอย่ากลับหัวกลับหางเนาะ
แล้วเยอรมันก็บ่เห็นโทรมาหาดอกตายมือแล้ว
บ่ เพิ่นสิยากเพิ่นคือว่าล่ะเนาะค่ะ
ถ้าบ่สบายแล้ววะ
นี่ค่ะ ขออนุญาตทวนตัวเลขเนี่ยเด้อค่ะ ปู่บาดนี้
จ้าจ้า
อ่ะ ตัวใหญ่บ่จ้ะคุณพ่อคุณแม่ ขยายให้ก่อนเนาะโอ้บางทีแอดก็สิลืมขยายเนี่ยอ่ะบางคนก็สายตาบ่ดีเนาะค่ะผู้เฒ่าใส่แว่นตาเด้อปู่เสือเนาะค่ะลาววันจันทร์9กุมภาพันธ์2569เนาะค่ะชุดวินมี0มี2มี3มี4มี8นะคะวิ่งรูด4กับ8นะคะหลักร้อย0กับ7เนาะค่ะสามตัว084 094 783 724เน้น084 093สองตัวสองตัว26 24 84 83 80 87 73 63 93 94 76 40นะคะเน้นที่26 24 84 83 93 94นะคะ
4กับ8ระวังมันมานำกันเด้อ
4กับ8
มันมาเคยมานำกันได้จับแบบนี้
จ้ะเน้นที่24 84เนาะค่ะอันนี้ปู่ให้พิเศษก็คือ24 84 94เนาะค่ะความฝันนี่ตีตามที่เพิ่นว่านะผู้เฒ่าผู้หญิงนะเพิ่นว่ามีเก้าตัวเดียวเอาหยังใส่ก็เลยว่าเอาศูนย์ใส่เนาะค่ะหรือสิเอา49 48ปู่มีให้อยู่แล้วเนาะค่ะ94เนาะแล้วก็84 09กลับหัวให้นำเนาะค่ะ06 <laughs> เพิ่นว่าจั่งซี้ผู้เฒ่าเพิ่นไปแย่ไข่มดแดงมาติค่ะปู่
เนี่ยมันแดงสองห้าง
เพิ่นอายุอันเท่าไหร่ก็69บ่เกิด2500บ่จ้ะปู่
เกิดปี500
เกิด2500ฟังเอาเนาะค่ะเพราะว่าสิบ่เขียนเนาะปู่มันสิหลายเนาะ
แต่ผู้เฒ่าก็ตายแล้วได้เฒ่านั้นก็ตายแล้วได้
ตอนเสียเพิ่น
ตายวันที่24ที่พร้อมนายหลวงพร้อมพระราชินีตายมือเดียวกัน
อ๋อ เพิ่นอายุ68 69แม่นบ่จ้ะปู่
แสดงไล่เอากับของโลด 05
แม่นอยู่ ก็สิ
500น่ะ
จักมันเกิดเดือนไหนก็บ่รู้นะ
บ่ฮู้เดือนแต่ฮู้แต่ว่าพ.ศ.
ก็ประมาณเกิด 2500 คันว่าปีนี้บ่ทันได้เต็มก็สิ68นะคะ68ย่าง69นะ
แต่มื้อเราเสียมัน24มื้อเราเสียมันที่24
68 จ้ะ
มันก็ถูกแล้วเลขในสูตรมันมีอยู่แล้ว
จ้ะอันนี้ก็ของเก่าใหม่ดูใส่กันเนาะค่ะตามความฝันอันนี้เว้าให้ฟัง
เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เฮงๆปังๆเด้อที่ไลค์กดแชร์ให้โยมโจในผู้ปวดแขวนี่แขวบวมยำมากหลายก็เหงือกบวมแต่แขวบ่ร้อนแต่เหงือกบวม
<laughs> เออ ว่างั้นพอได้ค่าหมากค่าผู้อยู่แม่นบ่
3มื้อแล้วปวดแห้ง3มื้อแล้ว
FC โอ้
มันเป็นหนอง
จ้ะค่ะปู่ให้หาย
สาธุให้เฮงๆปังๆเด้อ
ให้
FC ไปเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมโจสายบุญจังสิได้เพิ่นบ่กดไลค์กดแชร์ไว้คลิปหลังไปบ่เห็นได้บ่ขึ้นให้เบิ่งเลย
หาย จ้ะ <laughs>
หายเรียบเลยสาธุสาธุเฮงๆปังๆเด้อโยมโจ
จ้ะ สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่
FC ก็คือกันแหละบ่หลายดอกผู้ปวดแขวนำ
จ้ะ จ้ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะให้หายปวดไวๆเด้อค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะไปแล้วเด้อปู่
สาธุ เมื่อนั้นก็ลืมบอกโยมโจโทรมาก็ซื้อลอตเตอรี่74ไว้แต่ใบนึงยังบ่บอกว่าซื้อลอตเตอรี่มันออกมาโอ้ยออกเลขก็ซื้อลอตเตอรี่ด้วยครับ
บ่โอ้ยได้จักใบ
มือมันออกวันแล้วมาเนาะ
ได้จักใบจ้ะปู่
ซื้อไว้แล้วมันแรกมามันมาออกเลขเล่า74ซื้อ
บ่ <laughs> โอ้เนาะโชคดีเนาะค่ะคันซั้นก็
เจ้าเลี้ยงของใช้มันท่านออกสับมันออกเล่าคอจ่อย
จ้ะเสี่ยงแล้วเนาะเอาคันซั้นก็สิไปก่อนเด้อปู่บัดนี้
จ้าจ้าสาธุจ้า
กราบนมัสการค่ะ
จ้าสาธุคุณรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุจ้ะก็เป็นแนวทางปู่เสือนะคะเล่าข้ามโค้งไปเมื่อแรกนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทุกท่านโชคดีร่ำรวยไฟกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอให้แตก3ตัว2ตัวข้ามโค้งไปเล่าเมื่อแรกนะคะซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่1ถูกทุกๆรางวัลที่มีรางวัลที่1ถึง5เลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัวเฮงปังดังรวยทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ